ฉันถึงคนแรกฉันถึงคนแรก
ลาก่อน
ลงมาเลยโบรัม ว้าว้า ลาก่อน นั่งรถไทโยบัสกัน ไปกันเถอะ โอ้ไทโยบัสไทโย โบรัมอยู่ข้างหลังผมแล้ว อ้า ว้าว เกือบจะถึงแล้วล่ะ อยู่ข้างหน้าแล้ว
วิ่งเล่นเยอะเกินไปจนชักจะเริ่มหิวแล้วล่ะ
ฮะโบรัมหายไปไหนแล้ว
ขออันนี้หน่อยค่ะอันนี้ ว้า น่ากินจังเลย น่ากินจังเลย กินตรงนี้เลยดีกว่า อืม กินไปหมดแล้วล่ะ โคนันไปเล่นกันเถอะ
โบรัมเธอหายไปไหนมาน่ะ
นายไม่ต้องรู้หรอก
เตรียมพร้อมไม่ยอมแพ้หรอกนะ
อะทำไมถึงได้หิวอย่างนี้กันนะ อันนี้ น่ากินจังเลย กินเสร็จหมดแล้ว
อะไรเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย
อะทำไมถึงหิวอีกแล้วเนี่ย
อะโบรัมล่ะหายไปอีกแล้วเหรอเนี่ยลองตามไปดูดีกว่าไปตามหากัน
ขออันนี้หน่อยค่ะ กินตรงนี้เลยดีกว่า เผ็ดแต่ว่าอร่อยจัง
อะโบรัมหายไปไหนกันแน่เนี่ย โบรัมจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
ฮะพวกนั้นกำลังตามหาฉันอยู่นี่ ไม่รู้ละสิว่าฉันอยู่ตรงนี้ ต้องกินให้หมดก่อนพวกนั้นจะมาถึ แล้ว
บารามบาราม
Yes papa.
Eating tteokbokki.
No papa.
Telling lie.
No papa.
Open your mouth.
ฮ่าฮ่าฮ่า ขอโทษนะ กินด้วยกันกัน
อะอะไรเธอกินหมดนี้คนเดียวเหรอน่าล่ะถึงชอบหายตัวไปคนเดียวเรื่อยเลย
ก็หิวมากเลยนี่นา
กินของอร่อยอยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ อร่อยจริงๆเลย
โบรัมจ๊ะ วันนี้เรามาคาเฟ่เด็กแล้วกินต็อกโบกีกัน เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อร่อยมากเลย อร่อยมาก
ถ้างั้นพวกเรามาเจอกันใหม่ในคราวหน้า ถ้างั้น ลาก่อนนะทุกคน
ลาก่อน
ลาก่อน ฉันจะกินให้หมดเลย
ก็กินไปสิ
เฮ้ยโบรามทำไมลูกมาที่นี่วันนี้จ๊ะ
หนูจะไปซื้อของเล่นและไปที่คิสคาเฟ่
รีบไปกันเถอะ
ไรเนี่ย อ้าวมันสวยมากเจ้าหญิงเอเลนา หนูจะซื้ออันนี้
โบรัม เมื่อไหร่เราจะไปคิสคาเฟ่อะรีบไปกันเถอะนะ
โอ้ตกลง
Let's go!
ฮะ ฮะ ฉันต้องซื้อสิ่งนี้
มาเร็วเราจะไปสายนะ
หนูจะพาเอเลนามาที่นี่
รอฉันด้วย ฉันต้องวางฮักไว้ที่นี่อะ สวัสดี
ฉันยืดขาไม่ได้อ่ะ
มาเล่นกัน ขอมีมันนะ ไม่อยากได้บอลด้วย กรุณาให้หนูนะ มาเร็วให้ฉันได้ลูกบอล พวกนี้ไม่ยอมให้ฉันเข้าไปหรอก อะไรเนี่ย มันเป็นไม้กายสิทธิ์ เอิมเพียง
สวัสดีโบรัม
ว้าว เพื่อนใหม่ มาเล่นกัน มาเล่นด้วยกันที่นี่
เคลื่อนไหวดีมาก
ทำได้ดีนี่
ดูผมของเธอสิ
สวัสดี
มองที่เธอ
มันสนุกมากที่ได้เล่นด้วยกัน
ฉันด้วย
มาเล่นกันใหม่นะ ลงสไลด์ไปด้วยกัน
ตกลง
โบรัมนี่มันดึกแล้วนะเราต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้คุณต้องกลับบ้านตอนนี้โบรัมรีบหน่อย
ตกลง กลับบ้านกันเถอะเอเลนา เอเลนา เอเลนากลายเป็นตุ๊กตาอีกแล้วอ่ะ อืม กลับบ้านกันเถอะนะเอเลนา
มาเลยโบรัมเราต้องไปแล้ว
วันนี้สนุกมากใช่ไหมเอเลนา บ๊ายบาย
ฮะ ดึกแล้วฉันต้องกลับบ้านแล้ว อะไรไม้กายสิทธิ์โอมเพียงฮะอะไรฮอกจริงๆเหรอเนี่ยเล่นกับเพื่อนของฉัน Oh no! ฉันไม่ใช่ฮักที่เลวนะทำไมต้องเป็นฉันด้วยทำไมฉันถึงได้แต่ฮักตัวจริง อย่างนี้นะ